Hello students, welcome to English class. ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษ by ครูอ้นนะคะ คุณครูชื่อคุณครูสุดารัตน์เพชรประภัยนะคะ หรือคุณครูอ้น สอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนอนุบาลลำนารายค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ บทเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการทักทาย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า greeting นะคะ และการแนะนำตัวนะคะ หรือเรียกว่า introduce นะคะ การทักทายและการแนะนำตัวแบบสั้นๆนะคะ ไปเรียนรู้กันเลย อ่า ภาพนี้นะคะเรียกว่าบทสนทนานะคะ มีเด็กผู้ชายและมีเด็กผู้หญิงนะคะกำลังสนทนาอะไรกันนะคะ ให้นักเรียนลองอ่านแล้วลองเดาสิว่าจะพูดถึงอะไรใน สามสิบ วินาที เริ่มค่ะ อ่า หมดเวลานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลาคุณครูหมดเร็วจังเลยนะคะ ยังไม่ทันอ่านเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนฟังที่คุณครูจะออกเสียงต่อไปนี้ให้ฟังก่อนนะคะ อ่า Hello Hello My name is Tony. What is your name? My name is Jane. Nice to meet you. Nice to meet you too. อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เมื่อสักครู่ก็เป็นบทสนทนาระหว่างคุณโทนี่และคุณเจนนั่นเองนะคะ เสียงคุณครูอาจจะดูแบบไม่เห็นแตกต่างเลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ สมมุติว่าแตกต่างกันละกันนะคะ อ่ะ เรามาดูประโยคแรก คำแรกนะคะ คุณผู้ชายทักคุณผู้หญิงว่า hello แปลว่า สวัสดีนะคะ สวัสดีแบบไม่เป็นทางการนะคะ และผู้หญิงก็บอกว่า hello แปลว่าสวัสดีเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ชายก็เลยบอกว่า my name is Tony. My name is Tony. My name is แปลว่า ฉันชื่อ ฉันชื่อ อ่า แล้วเราก็ตามด้วยชื่อของตัวเราเอง แต่ในนี้บอกว่า โทนี่ นะคะ สวัสดี ฉันชื่อโทนี่ What is your name? มีเครื่องหมาย question mark นั่นหมายความว่าเป็นประโยคคำถาม What is your name? คุณชื่ออะไร ผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่า My name is Jane. ฉันชื่อเจน ผู้ชายก็เลยบอกว่า Nice to meet you.
Nice to meet you แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ถ้านักเรียนเจอประโยคนี้และประโยคนี้นะคะ ผู้หญิงตอบว่า nice to meet you too อ่าถ้านักเรียนเจอสองประโยคนี้นั่นหมายความว่าสองคนนี้เนี่ยไม่เคยเจอหรือรู้จักกันมาก่อนนะคะ ก็เลยทักทายด้วย nice to meet you แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักกับ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะอ่าทีนี้ นักเรียนลองออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ Hello Hello My name is Tony. What is your name? My name is Jane. Nice to meet you. Nice to meet you too. อ่า ทีนี้เราไปเรียนรู้คำศัพท์กันเลย คำแรกนะคะ hello กับ hi hello หรือ hi นะคะ มีความหมายเดียวกันคือแปลว่า สวัสดีนะคะ เป็นการทักทายแบบไม่ทางการ ซึ่งเราสามารถใช้กับคุณครูก็ได้นะคะ หรือว่ากับเพื่อนๆ หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ทางการเท่าไหร่นะคะอ่าออกเสียงตามครูอีกครั้งนะคะ Hello Hi ค่ะคำต่อมานะคะคำนี้ อ่านว่า good morning good morning good morning แปลว่า สวัสดีตอนเช้านะคะ good morning แปลว่า สวัสดีตอนเช้า อันนี้เป็นการสวัสดีตอนเช้าที่เป็นทางการ นักเรียนสามารถทักทายคุณพ่อคุณแม่ คุณครูก็ได้นะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ย good morning นะคะ good morning เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงวันนะคะ และหลังจากเที่ยงวันไปแล้วนั้นเราก็จะมา good afternoon good afternoon นะคะ good afternoon แปลว่า สวัสดีตอนบ่ายนะคะ สวัสดีตอนบ่ายนั่นก็คือ หลังเที่ยงไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถ say good good afternoon กับคุณครูหรือเพื่อนๆได้เลยค่ะ ออกเสียงตามครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ good afternoon เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ พอตอนบ่ายเนี่ย จนถึงประมาณหกโมงเย็นนะคะหกโมงเย็นแล้วนะคะ เริ่มมืดแล้ว เราสามารถใช้คำว่า good evening good evening นะคะ แปลว่า สวัสดีตอนเย็นนะคะ ออกเสียงตามครูอีกครั้งหนึ่ง good evening เก่งมากค่ะ อ่า ทีนี้ก่อนเราจะนอนเนี่ย เราสามารถ say good night good night แปลว่า ราตรีสวัสดิ์หรือว่าใช้อีกหนึ่งคำก็คือ ฝันดีนะ ได้ด้วยนะคะ ออกเสียงตามครูอีกครั้งหนึ่ง good night good night สัญลักษณ์นี้นะคะ นักเรียนหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าคุณครูใส่จุดข้างล่างไว้ทำไมนะคะ เป็นการออกเสียงท้ายคำนะคะ ในภาษาอังกฤษ อย่างเช่น good night ถึกถึกตอนท้ายด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาประโยคที่อยู่ในบทสนทนาข้างต้นเมื่อกี้นะคะ อันนี้อ่านออกเสียงตามครูนะคะ My name is my name is แปลว่า ฉันหรือผม ชื่อ My name is อ้น อ่า My name is อ้น ฉันชื่ออ้น หรือผมชื่ออ้นก็ได้นะคะ อ่า ต่อมา I am ได้สองอย่างนะคะ จะเป็น my name is เมื่อสักครู่ หรือ I am ก็แปลว่าฉันหรือผมชื่อนะคะ เราก็ใส่ชื่อเราลงไป อย่างเช่น I am อ้น ฉันชื่ออ้น หรือ I am อ้น ผมชื่ออ้นก็ได้นะคะ ต่อมา nice to meet you nice to meet you นะคะ แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เป็นคำที่เราใช้พูดคุยกับคนที่เราเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนกับคุณครูเนี่ย เรายังไม่เปิดเทอมเลย เรายังไม่เคยเจอกันนะคะ เปิดเทอมมาคุณครูก็ทักทายนักเรียน Hello my name is On nice to meet you นักเรียนก็สามารถตอบกลับได้ว่า nice to meet you too นะคะคำว่า too T O O เนี่ย แปลว่า เช่นกันนะคะ ออกเสียงตามครูอีกครั้งหนึ่ง nice to meet you too nice to meet you too แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะ อ่า มา let's try นะคะ let's try ก็คือให้นักเรียนมาลองเรียนรู้กันเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนลองออกเสียงดูก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าอ่ะข้อที่หนึ่งเดี๋ยวออกเสียงตามคุณครูนะคะ Hello hi ข้อที่สอง Good afternoon good afternoon ข้อที่สาม My name is my name is ข้อที่สี่ Nice to meet you nice to meet you และข้อที่ห้า Good night good night อ่า มีห้าข้อนะคะ นักเรียนลองอ่านออกเสียงเองสิคะ one two three.
อ่า เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราลองมาดูว่านักเรียนเนี่ยจะแปลถูกต้องหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนอย่าย้อน อย่าเพิ่งย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อกี้นะคะ ให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราเนี่ยทำถูกทั้งหมดกี่ข้อนะคะ อ่า ครูให้เวลาทำประมาณ หนึ่งนาทีแล้วกัน อย่าลืม stop คลิปไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยว่านักเรียนเนี่ยสามารถทำถูกทั้งหมดกี่ข้อนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก น่าจะคือข้อไหน อ่า ตอบข้อ สี่ นั่นก็คือ nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่งนะคะ ฝั่งนี้นะคะ hello hi แปลว่าสวัสดีนะคะ ผ่านไปสองข้อแล้วนะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ good afternoon good afternoon แปลว่า สวัสดีตอนบ่ายนะคะ ข้อที่สาม my name is my name is แปลว่า ฉันหรือผมชื่อนะคะ และข้อที่ห้า good night good night แปลว่า ราตรีสวัสดิ์นั่นเอง อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ นักเรียนถูกต้องหมดไหมเอ่ย อย่าลืม ท่องคำศัพท์อ่านเยอะๆ ฝึกพูดฝึกเขียนเยอะๆนะคะ ค่ะ ส่วนการบ้านของเรานะคะ practice time นะคะ ให้นักเรียนเขียนความหมายของคำหรือประโยคต่อไปนี้นะคะ ให้ถูกต้องลงสมุดนะคะ ต่อไปนี้เราจะใช้สมุดเป็นหลักแล้วนะคะ คุณครูไม่สามารถแจกใบงานให้นักเรียนทำได้เนาะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ที่รุนแรงขึ้นในทุกๆวันนะคะ และเราก็ไม่สามารถจะมาเจอกันได้ แล้วก็แจกใบงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนทำลงสมุดนะคะ การบ้านของคุณครูมีทั้งหมด หก ข้อ ให้นักเรียนลอกคำสั่งลงไปนะคะ บนหน้าสมุด อย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ เขียนวันที่แล้วก็เขียนคำสั่ง จากนั้นนักเรียนก็ลอกข้อที่หนึ่ง Good morning นักเรียนก็เขียนความหมาย เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษก่อน เท่ากับ แปลว่าอะไรนะคะ หากนักเรียนจำไม่ได้ คุณครูอนุญาตให้เรียนเปิดย้อนกลับคลิปไปดูต้นคลิปได้นะคะ Good morning แปลว่า สวัสดี ตอนเช้า แบบนี้นะคะ แบบนี้ถ้านักเรียนตอบถูกต้องก็ได้ไปเลยหนึ่งคะแนนนะคะ ข้อที่สอง สาม สี่ ห้า หก นักเรียนอย่าลืมทำด้วยตัวเองนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูอ้นก็มีเรื่องที่จะสอนนักเรียนนะคะ ก็คือการทักทายและการแนะนำตนเองไว้เท่านี้นะคะ วันนี้คุณครูอ้นลาไปก่อน สวัสดีค่ะ